Obi.
สวัสดีค่ะ เซนนี่ค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม The Sims สี่ ใน Challenge Not So Berry ไหนดูซิดิฉันจะแลกรางวัลอะไรได้บ้างนะ รางวัลปฏิทาน แต่มองไว้แล้วแหละว่าจะเอา เอ่อ ไอทำความสะอาดอย่างเร็ว อันอื่นมันซื้อไม่ได้ฮะ มันแพงเกิน ความสะอาดเนี่ยสำคัญเลย มันจะได้ล้างจานไวขึ้น นี่ไงซื้อปุ๊บ achievement เด้งเลย ได้มาอีกพันหนึ่ง เอาอ่านรวดเร็ว ไหนนะ ใช่ไหม ใช่ชื่ออ่านรวดเร็วไหม เออ อันนี้แหละ นักอ่านว่องไว <laughs> พูดผิด อี พี ที่แล้วเราป่วนเว็บบอร์ดไม่สำเร็จนะฮะ achievement ไม่เด้ง แต่ทีนี้เราลองมาส่งจดหมายลูกโซ่ แล้วมันเด้งเว้ย แสดงว่ามาถูกทางแล้วล่ะ มาส่งอีกสองคนก็จะสำเร็จ ส่งจดหมายมิตรให้กับ ให้กับใครดีนะ สุ่มๆไปแล้วกัน คนนี้ จิ้ม จิ้มไปเลย เฮ้ ฉันได้จดหมายปัญญาอ่อนและแน่นอนฉันลบมันทันที <laughs> ใช่ไหม แอบเปิดดูก็บอกสิ ส่งอีก อีกคนเดียว ส่งอีก ส่งซ้ำได้ปะ ส่งซ้ำไปเลย <laughs> หลอดแดงเถือกละ สำเร็จ อันนี้ปฏิทานก็จะเด้งไปอันที่สามแล้ว โอ้โห แกล้งสิบครั้งแล้วก็ทักษะหก โอเค มาทำงานด้วยอารมณ์ที่ดี วันนี้ไม่ต้องเก็บคริสตัลใช่ไหม อืม ง่ายง่ายง่าย แค่คุยกับเพื่อนร่วมงาน นี่ไง คนนี้แหละคนที่อยู่หน้าห้องนี้แหละ
Wanush Heavenoi? Wanush Heavenoi.
ฮัลโหล หวัดดีจ้า ฉันจะสั่งกาแฟเอาด้วยไหม แต่ว่าเธอต้องจ่ายสองเท่านะ รวมกับแก้วฉันด้วย <laughs> แต่ฉันจะสั่งให้ <laughs> ไม่เหรอ เธออยากกินน้ำอะไรล่ะ น้ำมะแว้ก็มีนะ <laughs> คือน้ำอะไรวะ ไม่รู้ดูกระเทยทำมา เธอเป็นคนบ้านไหน อ๋อ ฉันเป็นคนกรุงเทพ อยู่เป็นจำนวนมาก <laughs> พูดไป กว่าซิมจะเริ่มขยับตัว นี่มันบั๊กอะไรหรือเปล่านะ <laughs> กว่าจะทำตามคำสั่งคือรอไปหลายนาทีมากอะ เออ สวัสดีครับ เมื่อกี้คุณว่าไงนะ อ๋อ เปล่าค่ะ <laughs> ฉันไม่ได้ว่าไงหรอก อุ๊ย สอดไส้มาก ให้หาคริสตัลอีกแล้ว มีไหมอะ ฮัลโหล เอกลิกมีไหม ไม่มี ไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า ไหนฝึกฝนการวิเคราะห์สิ ไม่ใช่เครื่องนี้ เครื่อง เครื่องนี้ เครื่องนี้ โอ้ สับสน ฝึกฝนการวิเคราะห์ฮะ ชั้นวางธาตุพวกนี้นี่เหมือนที่อยู่ในกล่องเก็บของเราเลยอะ ใช่แหละ เราสามารถจิกไปได้ไหมอะ ไม่น่าได้ปะ มันคือชั้นวาง ยังไม่ได้สำรวจข้างนอกเลย ดูสิ เหมือนจะมีอะไรให้ขุดเยอะแยะเลย แต่ว่าแค่ทำงานข้างในสำนักงานก็ ฉันยังทำไม่เต็มหลอดสักทีอะ <laughs> ยังแบบ ยังต้องทำเลย ยังต้องทำล่วงเวลา ระหว่างน้องเฟชเดิน เราก็มาหาคนที่มีคริสตัลกันต่อ ให้คิดว่าคริสตัลอยู่กับใครอะ อยู่กับพ่อหนุ่มคนนี้หรือเปล่าที่เคยให้เรา อืม ใช่ไหม อยู่กับเทเลอร์หรือเปล่า ไม่มี มีแต่โลหะเหรอ อืม โลหะก็ขอ <laughs> ขอไว้ก่อน แล้วอันที่โหลดมาแทนที่อันเก่าก็คือกว้างมาก แบบสามชั้น ไม่ สี่ชั้น มีชั้นใต้ดินอีก ยัง ยังเดินไม่ทั่ววันหนึ่ง แล้วก็คนก็อยู่กระจายกันด้วยนะ อืม นี่ชั้นใต้ดินมีคนอยู่ไหม ไม่มี ไม่มี อืม ไหนดูดีๆอีกรอบสิ หรือว่ามีอะไรบังตาหรือเปล่า จะขอคริสตัลสักหน่อย ฮัลโหล มีคริสตัลให้ขอไหมฮะ คริสตัลน่ะ คริสตัล ได้ขอทุก อี พี เลย ดูเหมือนจะไม่มี ไหนดูรอบๆซิ มีคนไหนที่เราพลาดไปหรือเปล่า เอ๊ะ น้องเฟสบอกว่าเมื่อไหร่กล้องจะจับที่ฉัน เดี๋ยวนะหาคิตตันให้เธออยู่ไง <laughs> เนี่ย เอ๊ะ อยู่นั่นหรือเปล่า อยู่กับคุณซีหรือเปล่า คุณซีมีคิตตันไหม มีคิตตันให้ขอไหม นี่ไงคิตตันอยู่กับคุณซี หยุดทำอันนี้ก่อนน้องเฟสมาเอาคริสตัลก่อน เร็วเร็วเร็วร้องอย่าเพิ่งเดินหนีนะ อย่าเพิ่งเดินหนีนะ เดินหนีก็คือเดินตามค่ะ <laughs> เพื่อคริสตัลหนึ่งก้อนฉันทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ อ๋อรู้แล้ว ทักษะมันเพิ่มด้วยก็เลยกดยกเลิกไม่ได้ ไม่เป็นไรตามใจเลยหนูเฟส เดี๋ยวเดินรอบสำนักงานก็ได้ เอาไปไหนอ่ะ เขาอยู่นี่ ไปไหน ฮัลโหล เขาอยู่นี่แฟส โอ๊ย ก็คือขึ้นบันไดไปหาใคร อย่าบอกนะว่าไปหาเทเลอร์อะ ใช่ มาหาเทเลอร์จริงด้วย โอ้โห เทเลอร์ไม่มี ต้องไปเอากับนู่น คุณซี แคทรีน่าโทรมาถามเรื่องอยากไปทำงานไหม เอาสิ ไปสิ ไป เริ่มต้นใหม่ ดีอยู่แล้วแหละ งานดิฉันไม่กระเตื้องก็เลยต้องเพิ่มงานล่วงเวลา เออเหอะ ดูจริงๆนะ คือจะมีวันไหนที่ฉันทำขีดการงานเต็มบ้างไหมนะ <laughs> มาลุ้นกัน ให้กำลังใจกัน ตอนนี้กำลังทดลองวิทยาศาสตร์ ใส่อะไรลงไปในขวดอ่ะ เออ นั่นไง มันฟูขึ้นมา ดีนะมันไม่ระเบิดไฟไหม้อะ ก่อนจะวิเคราะห์ตัวอย่าง ก็ต้องมาเก็บตัวอย่างก่อน เลือกสะสมตัวอย่างด้วยกล้องจุลทรรศน์ มันถึงจะเก็บให้นะฮะ ไม่ใช่วิจัยเด้อ แล้วนี่ดูกล้องจุลทรรศน์ มันใหญ่เท่าบ้านอ่ะ มันไม่ใช่กล้องจุลทรรศน์อ่ะ มันชื่อกล้องจุลทรรศน์ เดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นกล้องที่สามารถเอาหน้าจุ่มเข้าไปได้เลย ทั้ง ทั้งหน้า จุ่มไปทั้งตัวได้เลย <laughs> เพื่อความใกล้ชิด เสร็จจากอันนี้ก็ไปวิเคราะห์ดอกไม้ต่อ วิเคราะห์ดอกบลูมใช่ไหม ใช่ เนี่ย อันแรก ดอกบลูม เป็นยังไงอ่ะ เป็นสีฟ้าฟ้าไอ้ยา เหลือบดูเวลาก็คือจะหมดเวลาอีกแล้ว วันนี้ยังทำไม่ถึงกลางกึ่งกลางขีดการทำงานเลยอะทุกคน <laughs> แย่แล้ว ฉันจะได้เงินเท่าไหร่ สองร้อยกว่าบาทเหมือนเดิมแหละมั้ง แต่วันนี้เดินเยอะจริงนะ แบบไปนู่นมานี่ เหมือนทำได้หลายอย่างกว่าวันแรกๆอีกนะ แต่ว่าขีดไม่ขึ้นเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ หรือเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้ไปขอคริสตัล ถ้าขอคริสตัลมันอาจจะ เอ่อ มันอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้มั้ง แต้มการขอคริสตัลมันน่าจะเยอะอ่ะ ไม่เป็นไร ทำต่อไป ขี้เกียจเดินอะ วิเคราะห์โลหะต่อ แต่ว่าเราคงจะเลื่อนขั้นได้ยากนิดนึง เพราะว่าทำขีดการงานไม่ค่อยเต็มเลยในแต่ละวัน
Pinosa.
<laughs> เศร้าแล้ว
Mershao. You don't know.
ไม่ไปถึงไหนจะหมดเวลาทำงานแล้ว อืม เด้งขึ้นมาละสี่ร้อยสี่บาท โอ้โห เริ่มได้กลิ่นความร่ำรวย พอกลับมาบ้านน้องเฟสแกก็ขึ้นวิตก เนื่องจากความหึง รู้สึกน่าสงสัย ถ้าอีกคนของคุณไม่อยู่แถวนี้คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาทำอะไรอยู่ และใครที่พวกเขาทำอะไรด้วย
Karoo.
อึ้ง <laughs> อ่ะ ย้ายมาอยู่ด้วยกันซะเลย เราจะได้เห็นกันตลอดเวลาไงล่ะ เพิ่งรู้ว่าคนมีอารมณ์หึงหวงเป็นอย่างนี้ <laughs> อ่า
Fredoy Narb.
เขาอยู่บ้านเดียวกับคุณซีแหละทุกคน เฮ้ย <laughs> มา เอาเงินมาด้วย ขอสักหมื่นได้ไหมฮะ เออเออ เขียนไปเลยหมื่นหนึ่ง อ๋อ ฉันรู้ละ เงินไม่มาเพราะว่าดิฉันไม่ได้กดลูกศร
Havershay. Siguna Teebs. Telner Squasner.
<laughs> เพิ่งมารู้ตอนอัดนะเนี่ย
Chirac Flupain. Fremic Bobisi. Snipbara.
ซิมที่มีอารมณ์หึงหวงคนรอบข้างก็จะ
Musco Plabo and Trebe.
วิตกกังวลไปด้วยนะคะ
Sawada.
เนี่ย เขาก็จะมีอารมณ์เศร้าไปด้วย
Arabeth Shanoi.
แต่ประมาณว่าก็คงจะรู้สึกว่าฉันทำอะไรผิดทำไมคุณต้องมาจับผิดฉันอะไร
Susu.
Yifko Bomsoy.
อย่างเงี้ย
Abivo. <laughs>
เฮ้ยแกมันเลียวเกิน มันเหมือนในชีวิตจริงเกินไปไหม อืม เดี๋ยวคุยให้แบบอารมณ์ดีขึ้นขึ้นทั้งคู่ก่อนนะ
Smirk.
Ah.
นี่อยากรู้อันที่ให้ วินเทอร์ไปรอบที่แล้ว นี่ไงเป็นกระเป๋าแล้วก็กล่องอะไรสักอย่าง
Dabichi Slacka.
Chubar.
Kankuya.
เออเก๋ดีว่ะ
Rumea
มันเป็นมอสนะทุกคนลืมบอก
Lupitu. Trav Travi Fashion.
ขนาดหิวข้าวจนขีดแดงยังมีความมั่นใจอะ
Simone Taro. Shirsha Gibaru.
<laughs> อารมณ์ดีอยู่
Quinhar.
เฉยเลย ให้นางกินโยเกิร์ตผลไม้ไปก่อน
Bafani Dawi. Krubara.
อยากรู้ว่าพิซซ่าที่เราสั่งอัน
Ziragwa Penarb. Fizaquabe.
อี พี แรกน่ะ
Shabini Jabit.
มันเป็นมังสวิรัติไหม
Turp System.
ที่เป็นพิซซ่าชีสเฉยๆอะ
Shema Corbett.
อืม
Lambo
Washanoi.
แต่ว่ากลัวน้องอ้วกก็เลยแบบไม่สามารถให้กิน
Rum.
Oh, Sir
ไหนลองมั่นหมายอีกสักรอบสิ รอบนี้ถ้าไม่ได้ฉันจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะ
Galipo.
<laughs>
Fini. Bemboy Rabobi. Alop.
Yibs. Oh, Eva, Eva, Yibs.
Mm.
Oh. Huh?
Bell. Hey, Lurvy Baobao. Guna
อยากจัดงานแต่งด้วยแต่ว่าว่างวันนี้วันเดียวอ่ะ พรุ่งนี้ก็ทำงาน เออ เอาไงดีอ่ะ แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันแล้วนะ แต่งงานแบบไม่มีงานไหม ไม่ ไม่ได้
Well.
เราต้องประกาศให้โลกรู้สิ มา
Torcanu.
จัดงานแต่งงานให้น้องเฟสกัน
<laughs>
ไม่ได้จัดนานอ่ะ
Oh, dork.
Arobi Sensen.
ต้องอยู่ไหนอ่ะ
Gorge Faribi.
อันนี้สังคม อยู่ในสังคมปะ
Yeah, Yibs, Yibs, Happy Uncle.
เอ่ อ วางแผนนี่ไง วางแผนงานวิวาห์
Rumbea Hubatu.
Quincy Wasa.
โอ้มันล็อกเจ้าบ่าวเจ้าสาวไว้เลยนี่นะ ดูซิเจ้าบ่าวถูกคนไหม <laughs> ถูก จะเป็นคนอื่นไปได้ยังไงล่ะ จริงไหม เออ เพื่ออยากอยากเปลี่ยนเจ้าบ่าว ชวนสองเพื่อนสาวคนสนิทไปด้วย ชีสองคนนี้เพื่อนซี้ของฉันเอง ต้องจ้างพนักงานบริการสามคนเลยเหรอ โอ้ย จ้างไปแค่สองคนก็ได้มั้ง อ้าว นี่ อีก อืม แล้วอะไรอีก จ้างไปให้ครบ <laughs> บาร์เทนเดอร์หนึ่ง สถานที่สวนสาธารณะ มาถึงแล้ว รู้สึกคุ้นๆไหม บรรยากาศเหมือนจะมาล่าท้าผี ไปออกเดอะโกสได้ พี่แจ็คคะ เรื่องมันมีอยู่ว่า
Tuka? Ah, Sambo. Oh, me
โอ้ยทุกคนดิฉันลืมมาปรับสวนสาธารณะให้มีซุ้มแต่งงานแล้วก็ที่วางเค้กแล้วก็โต๊ะรับแขกแง่
In Fibna.
ลืมสนิทเลยว่าสวนนี้ไม่มีแต่ว่ามีอีกสวนหนึ่งมีนะ
Gibbs.
มีครบทุกอย่างเลย แต่ไม่ได้อยู่ในแมปนี้อ่ะ เสียดาย
Mm.
ไว้ไว้แต่งงานของคนอื่นแล้วฉันจะจัดดีๆให้นะงานแต่งอ่ะ
Benar.
ตอนนี้ต้องรีบแล้วเดี๋ยวจะ
Two.
อายุไขจะเพิ่มก่อน
Arg, Chorg, Illanif
รีบแต่งงานเลยเพราะว่าทำงานห้าวัน
Lerv.
Oh.
หยุดนิดเดียว ทำงานห้าวันอะไรล่ะ <laughs> นั่นสิ
Bumkaro Zasam Zasamba.
อ้าวน้องเฟสคือง่วงนอน
Ebo Ebo Speaking.
เดี๋ยวแต่งให้เสร็จก่อนได้ไหมลูกค่อยนอน
Amoeba.
ฮึบฮึบเจ้าสาวไม่ต้องนอนหรอก อิ่มความสุข
Mm.
นอนก็ไม่ต้องนอน อืม ยินดีด้วยนะคะ แอนิเมชันเนี่ยมันน่ารักดีอะ แบบมีหัวใจสองดวงสองดวงด้วย
So.
ดู น่ารัก เนี่ย อืม น่ารักอะ เสียดายไม่ได้ตัดเค้ก แต่ตรงนี้มีบาร์ ก็มีนัก
Ah.
กีตาร์มาร้องเพลงด้วย
Mm.
มาดื่มมาดิ้งกับเพื่อนสาว
Baribi. Down say Bruhana. Candle.
โอ้ยฉันก็ไม่ได้เชิญเพื่อนสนิทฝั่งสามีมาเลย
Lindsay.
ตายแล้ว
Boss.
Oh no.
ต้องเสียใจไปนะคะ
Confuibo.
Drop your bosa.
Malade.
ไม่ไหวแล้วมันไม่มีอะไรทำเลยอะทุกคน <laughs> ให้มันหมดเวลาก่อนละกัน
Counting Shersha. Grips.
เพราะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็น่าจะง่วงกัน
Oh no. Drop your bosa.
มากแล้ว กลับมาอยู่บ้านอันแสนสุขของพวกเราแล้ว กับคู่แต่งงานใหม่ อิอิ อย่าเอาแต่ก้มดูโทรศัพท์สิคะ ดูดิฉันนี่
Yashona? <laughs> Repsig.
พวกเรามามีน้องเฟสจูเนียร์กันดีไหม
Shubi Rao.
ก็ดีค่ะดิฉัน
<laughs> Fenoy.
รออยู่เลย บิดชิมครีมจุ่มนมเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs>
Oh, Tombra. Yep,
พยายามมีลูกกัน
Sharuna in a preb.
จะสำเร็จในรอบแรกไหม
<laughs> Uh-huh. Vitau.
Sufa.
Miwa.
Oosh.
Ah, ooh.
Oh,
Oh. Oh.
Ah.
Mm.
Mm.
สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียง
Whoa, Shusha.
Samoy.
เท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยกันได้ จะขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บาย แล้วเจอกันใหม่
Ah.
อ้าวไม่ท้องเหรอ ตายแล้ว